SunitJo Travel Channel นะครับโอ้วันนี้มาดู ปลาอะไรครับ ปลายาวนะฮะนี่ครับเขาเรียกว่าปลาดาบเงินนะครับ ปลานี้ คนญี่ปุ่นคนจีนกินนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนไทยนะฮะ มันเป็นปลาที่มีก้างนิดนึงนะฮะ เป็นปลาที่ ปลาอินทรีชอบมากนะครับปลาประเภทนี้ครับ
มีอะไรผมก็คือเลย
เวลานั้นเขาจะไว้ทำเหยื่อปลาอินทรีนะครับ
มีอะไรผมก็
มันจะงาบสามท่อนเลยฮะบางทีก็งาบท่อนเดียวถ้าตัวใหญ่นะ นี่ครับ
อืมแต่มือ
ปลาดาบเงิน มันจะมีแบบประเภทเอ่อตัวเล็กกับตัวใหญ่นะฮะ อันนี้เขาเรียกดาบเงินเล็กเหรอ
ดับเงิน
ดาบเงินนะ
ครับ
มันมีมันมีแบบใหญ่กว่านี้นะ
ไม่มีอันนี้ใหญ่แล้ว
นี่ใหญ่สุดแล้วใช่ไหมนี่ครับเวลาได้จะติดมาแบบนี้นะฮะ
ครับ
ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วมั้ง
ไม่มีใหญ่กว่านี้ละเนี่ยนี่
อ่า อันนี้เขาตั้งใจเอาไปดักเอาโดยตรงหรือว่ามันมาติดเอง มาติด ดักปลานี้โดยตรงเหรอจริงๆนี่เป็นอวนอะไรครับเนี่ย
ครับ บนประตู
อ๋อจริงๆนี่เป็นอวนปลาทู แต่เจ้าปลาดาบเนี่ยฝูงนี้กับเขามาติดนะฮะ เพราะว่า
ระวัง
มันก็โดนขวางไว้ใต้ทะเลนะ
ครับ
ตัวนี้จมไว้ลึกลึกสุดเลยเหรอ
ครับ
หน้าดินเลย
หน้า
ตัวนี้จะเป็นลึกหน้าดินนะจมใช้ทุ่นนะฮะ ใช้ใช้อ่าเหล็กนะครับถ่วงลงไปหรือไม่ก็
ตะกั่ว
ใช้ตะกั่วนะครับถ่วง
ตะกั่ว
มันจะจมลงไปในดินนะฮะ แล้วเจ้าเจ้าปลาดาบฝูงเนี่ยก็คือผ่านมา
ป่านี้นะ
เจออวนนี้พอดีก็โดนเป็นแถวเลยนะครับเนี่ยครับผมดูดูนี่เป็นร้อยร้อยตัวเลยนะฮะนี่ครับ แต่แกะค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันดิ้นแล้วก็มันก็จะติดตรงฟันมันบ้างอะไรมันบ้างนี่ครับ ห้อยอยู่แบบนี้ครับ
ฟันคมหน้า
โอ้ยฟันคมด้วยฮะ
คม
ปลาตัวนี้เป็นปลากินปลาใช่ไหมลุงเป็นปลากินปลาครับ
ครับ ปลากินปลา
เป็นปลาที่กินปลาด้วยกันเองนะฮะแต่ว่าเป็นปลาเล็กกว่ามันนะครับ
ใช่
อ๋อเป็นกินปลาเล็กนะฮะ งับทีเดียวขาดท่อนเลยนะครับ
ครับ
ฟันคมมาก
ฟันเหมือนมีดโกนเลยพี่
ฟันเหมือนมีดโกนเลยพี่เขาบอกนะ
เนี่ยเหมือนมีดโกนเลยถูกไม่ได้เลยเนี่ยเนี่ย
นี่ ไหนไหนไหนอู้นี่นี่นี่เดี๋ยวนะ
เห็นไหม
มันไม่เคี้ยวเหรอคะ
โฟกัสนิดนึง
เนี่ยถูกไม่ได้เลยเนี่ยปั๊บเลยเลือดดำออกเลยเนี่ย
เลือดดำออกเลยเหรอ
ครับ
นี่เที่ยวคมมากนะ
โอ้ย
ถูกไม่ได้เลยแหละนะมาผมอ่ะ
โอ้ยนี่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  ใช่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 โอ้คมมาก
เห็นไหม เนี่ยฟัน
เหรอ
มันไม่เคี้ยวเหรอ
เห็นนะครับเนี่ยเคี้ยวมันนะครับเนี่ยคมสุดเลยเนี่ย
อื
กัดอวนที่หนึ่งเลยเนี่ยขาด
ม
เหรอ
กัดอวนขาดเลย
นี่อวนขาดหมดแล้ว
โอ้
เขาเรียกว่าปลาดาบเงิน
ไหนอ่ะ
ครับ
โอ้ฟันคมมาก
ปลาดาบเงินปลาดาบเงิน
คมคมมากครับ
สมญานามของมันคือหมาใน
นี่ปลาอะไรตัวน้อยเนี่ย
อืม
สมญานามนะทางทะเลเขาเรียกหมาในนะฮะ ชาวเรือก็มันก็ชอบนี่ครับมันเกาะแบบนี้นะนี่นี่นี่มันติดแบบนี้เลย
เอาแป้ง
ติดฟันนะฮะนี่ครับโอ้ติดฟันมัน
คมเนี่ยเขี้ยวมันเหลือเกิน
ฟันมันคมเนาะ
มี มันมีเขี้ยว
โอ้นี่จอมงาบดูครับดูดูปากมันนะนี่
ดาบโว้ย อย่างเงี้ยเลย
ต้อง
โอ้
ต้องดึงขึ้นราวเนี่ย
ขับดึงขึ้นร่างผมว่าไม่ได้ไม่ได้แล้วดึงขึ้นร่าง
วัดเป็นนี้ไม่ได้ ได้ดึงโอนขาดหมด
ไม่อ้วนครับ ไม่ไม่เกี่ยวฟันนะ
ติดอะไรอ่ะ ติดเดียงอ่ะ
อย่างนี้โลเท่าไหร่ถามเขาว่า คุณน้าคะไอเนี่ยโลเท่าไหร่คะปลาทู
อ๋อนั่นก็ซื้อแล้ว
ถ้าจะซื้อกิโลเท่าไหร่อะ
มันไม่มีแล้วนี่
ตอนนี้ปลาทูประมาณ
นี่หลุดแล้วตัวนี้หลุดแล้ว
ก็ขายกันอยู่นะ
โลเท่าไหร่นะคะ
หกสิบ
เป็นร้อยร้อยตัวเลยครับโอ้เยอะมากเลย
ของป้ามันคือปูนี่
ปลานี้มันจะมีกลิ่นคาวนิดนึงนะครับ
ทำมัด
ครับใช่
หนังมัน
ยางมัดปู
อ่ามันจะเป็น
แต่ว่าทอดกินอร่อยนะ
แต่ทอดกินอร่อยมากมันนะครับ
กินอร่อยมากอะมัน
ไอ้นี่ทอด
ผมไปเจอคนที่ประเทศสิงคโปร์เขากินนะ
ครับ
ที่ร้านอาหารนะแล้วก็ที่ญี่ปุ่นก็กินครับ
คือ ปลานี่เป็นปลาที่คนจีนนิยม
อ่าคนจีนกินใช่ใช่คนจีนนี่กินปลาประเภทเนี้ย
ชอบมาก
ทำไมมันมาติดเป็นฝูงขนาดนี้ครับเนี่ย
สับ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 
มันมาเป็นฝูงไอ้เนี่ย
หรือมันมา โอ้
มาเจอพอดีเลย
ไม่ใช่
นานๆครั้งใช่ไหมที่เจอฮะ
อ่ามันมันไม่ค่อยเข้าบ่อยๆ
จริงๆเป็นอวนปลาทูครับ อวนที่เขาดักจริงๆเป็นอวนปลาทูนะแต่ว่าเจอเจ้าปลาดาบนี่เข้ามาฝูงนี้นะฮะ
ไอ้นี่มันเคยวางทิ้งต้องหลายครั้ง
อย่างนี้ถือว่าโชคดีใช่ไหมครับเนี่ยที่ได้เยอะขนาดเนี้ย
ก็ไม่ก็ไม่ดีเท่าไหร่
ไม่ดี
เพราะมันราคาไม่ไม่ไม่แพงใช่ไหม
เออ
โลโลเท่าไหร่น้องตอนนี้โลเท่าไหร่ปลาดาบ
สี่สิบครับ
โลละสี่สิบบาทเองนะครับ
ใช่สาม
แต่ที่ปลายทางผมไม่แน่ใจนะครับว่าเท่าไหร่นะ
นี่เราถ้าเราเอาไปทำตัดเป็น
ปลาออง
ปลาอ่องปลาอ่อง
ท่อนๆแล้วไปผัดแดดเดียวดีไหมคะ
ได้ได้
ได้
ทอดก็ได้ทอด
ไอเนี่ยทอดอร่อย
อร่อยมัน
แดดเดียว
มาก
ปลา
ลองดูดิเดี๋ยวเอาไปลองดู
ลองไปลองดูดิมาปลามันมัน
เราไม่เคยกินนะเราไม่รู้
เราไม่เคยกิน
ไม่ต้องไม่ต้องหั่นอย่างนั้นหรอกแช่น้ำปลา
ให้เขาทอดเหลืองๆ
เหรอ
ตัดตัด
เอาบ้องบ้องบ้องเว้นเว้นแล้วแช่น้ำปลา
กันกันกัน
ทอดน้ำปลาก็อร่อยใช่ปะ
เออแช่น้ำปลาแล้วก็
น้ำปลา
อย่าอย่า
ทอด
กระเทียมไง
แบบนี้ดีกว่า
สี่สิบจ้า
คุณทอดสดๆนี่เลยแล้วก็ทำน้ำปลาจิ้ม
เอากิโลนึง เอากิโล
แต่ระวังก้างนิดนึงนะมันมีก้างนิดนึงพวกนี้มีก้าง
นะ ไม่มีก้างไม่มีไม่มีก็มีก้างธรรมดาของมันนั่นแหละ
ก้างไม่มีไม่มีก้างตรงกลาง เอาก้างตรงกลางนะ
อ่า
ปลาน้ำลึกนะเรา
มันมันเป็นก้างตรงกลางธรรมดา
ก้างกลางอ๋อ
ทางนู้น
นี่ครับ
อยู่อยู่นู่นน่ะอยู่กันนั่นลิง
เดี๋ยวใส่กระลังไปเดี๋ยวเราไปทอดที่บ้านใส่ลังน้ำแข็งไหม
เออ น้ำแข็ง
ที่นี่คือ
อ่า
Bangberd นะฮะนี่ครับ แพปลานะฮะ
โอ้ยนี่ละอร่อย บางทีมันมันติดแต่ว่ามันไม่ได้ติดตัวใหญ่แบบนี้
อืมอันนี้อันนี้ตัวใหญ่ใช่ไหม
อ่าปลาใหญ่
อ๋อโลสี่สิบบาทนะพี่ครับ โลนึงขนาดถ้าไซส์ขนาดนี้ผมว่าน่าจะสักแปด
สามตัวโล
<coughs> สามเหรอ
อืม
โอ้สามตัวโลสี่ตัวโล
ไอ้นั้นสามสี่ตัวโลนั่นแหละหนักครับ
สามถึงสี่ตัวโลนะฮะเพราะปลานี้มันหนักเหมือนกันนะ
ครับ
เดี๋ยวให้ ลุงเขาจับโชว์นะครับนี่ครับ
บางปีมัน <coughs> ถ้าช่วงก่อนตรุษจีนมันจะแพงนะเนี่ย
เหรอ
ส่งเข้าเขาจะซื้อส่งไปจีนนะ
น่าส่งจีนนะคนจีนชอบกิน นี่ครับโห นี่ครับมาเป็นฝูงนะครับแบบนี้ครับ
อย่าอย่าทับเขาเขาว่าทับอาวางปลาก่อน
นี่นั้นนั้นจับดูความยาวด้วยทางนี้ทางนี้ อ๋อนี่ไง อ๋อยาวประมาณหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตนะฟุตกว่า
กว่าประมาณห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนนะฮะนี่ครับ
ประมาณนั้นแหละอา
ห้าสิบเซน
ฟุตเป็นสามสิบเองไง
เอาน้ำให้มันไปก่อน
เออ แล้วไม่
จะไปชุบน้ำเกลือเค็ม
จะแช่น้ำปลาดีกว่า
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับปลาดาบครับ
ไม่ เราไปเราเราเราจิ้มน้ำปลาดีกว่า
เออ ใส่เกลือมันจะเค็มไป
ถ้าไปชุบน้ำเค็มเลยเลยทอดนะมันเค็ม
อ๋อมาแล้วเดี๋ยว
เรา